สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวนอกบ้าน เหมือนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้ก็จะมากินข้าวนอกบ้าน มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า บรรยากาศร้านเพิ่นดีดี ต้นมะขามเทศเป็นฮ่ม เป็นแบบว่าบ้านๆ บ้านเฮา อีสานตอนล่างจ้า ต้นมะขามเทศก็เป็นฮ่มเงาให้ดีจ้า สภาพสิ่งแวดล้อมดีมากเลยจ้าเพื่อนๆ ก็สิไปเบิ่งเลยจ้า มื้อนี้ข้อยสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า บรรยากาศร้านดีมากๆ เลยจ้าเพื่อนๆ แม่ค้าเพิ่นก็เป็นได้ลูกค้าข้อยเป็นรายแรกเลยจ้า ทางนี้ก็สิไปทางบ้านละหาร หม่องเขาปลูกแตงโมจ้า อันนี้ก็สิมีท่อ ทางนี้สิไปนี่ก็สิไปทางอำเภอจ้า เข้าทางอำเภอ
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วจ้ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งยั่วๆ มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาบ่แพงจ้า กินอร่อย บรรยากาศก็ดี ต้นไม้ก็หลาย มีต้นไอ้นั่นพร้อมเด้อจ้า ต้นไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่ ในไอ้ละครเรื่องพระรถเมรี่นาง 12 จ้า <laughs> ร้านนี้ก็อยู่ไอ้ใกล้ๆ กับที่ว่าการอำเภอเลยจ้า ที่อำเภอชุมพลบุรี ลงไป ชอบน้ำตาลจ้า น้ำปลา กินตามไปอร่อยๆ จ้า ก๋วยเตี๋ยวมีทั่วไทย อาหารรวดเร็วทันใจจ้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งแต่กินน้ำลงไปจ้ะ ก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวคือกัน แซ่บอยู่ ก็สนุกสนานแต่ละมื้อจ้า ใช้ชีวิตบ่เครียด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งต้นไอ้ ต้นหยังคือแม่ค้านี่ต้นนี้
มะม่วงหาวมะนาวโห่
อ๋อ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะ จะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งอยู่ ของดีอำเภอชุมพลบุรีก็มีหลายอย่างเด้อจ้า มีงานปลาไหล มีปลาไหลต้มเป็ด มีสารพัดจ้า ของขึ้นชื่อ งานดังประจำปีของอำเภอ ขบวนแห่สวยงาม ประกวดธิดาปลาไหล กินข้าวนอกบ้าน <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน อร่อยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ บรรยากาศบ้านเฮาดีแฮง ต้นไม้ต้นไร่เพิ่นรักษาไว้ น้ำเย็นๆ ชื่นใจ น้ำเปล่า น้ำเปล่า สุขภาพดีกันสิล่ะจ้ะ กินของกะแซ่บ ถ้าสุขภาพเฮาบ่ดี เฮาป่วยเฮานั่นนี่ การใช้ชีวิตประจำวันกะ รอยยิ้มก็เริ่มน้อยลงอะจ้ะ เกือบหมดแล้วจ้ะ เอาปานนั้นล่ะ จ้า สิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งต้นมะม่วงหาวมะนาว หาวมะนาวโห่ เต็มเลยจ้า เพียบเลย ขออนุญาตเพิ่นแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ หลาย โคตรเปรี้ยว เปรี้ยว จ้า หน่วยใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่จ้า เอาไปดองกะแซ่บหลาย หน่วยสุกก็มีจ้า อันนี้หน่วยแก่ หน่วยที่สุกแล้ว หน่วยใหญ่ จ้า ได้มาแล้วเด้อจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่ มีหลายที่ ที่หมู่บ้านเสมอจันทน์ก็มีจ้า อันนี้ขอเพิ่น เพิ่นว่าเก็บเอาหลายๆ เลย เพิ่นว่าเพิ่น แม่ค้าเพิ่นใจดี แต่ข้อยก็เอาไปไว้กิน แก้เปรี้ยว แก้ง่วง จักสองสามหน่วยจ้า มื้อนี้ก็จบคลิปกับเสมอจันทน์ กินข้าวนอกบ้าน สนุกสนานกันไปจ้า การกินอาหารก็ทำให้มีความสุข เพราะว่าเมื่อร่างกายได้อาหารเข้าไปแล้วก็สิทำให้ระบบภายในร่างกายขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีจ้า มื้อนี้ก็ม่วนๆ กันนะจ้า มีความสุขในทุกๆ วันในการใช้ชีวิตจ้า สวัสดีจ้า